ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ ผม มีแนวทางมาบอกนะครับผมคือ ปั๊มลมของผม เวลาเปิดแล้วมันจะมีลมรั่วตรงนี้นะครับ คือ ตอนนี้ อันนี้เป็นของตัวเก่านะครับผม ตัวที่อยู่กับปั๊มลมนะครับผม สาเหตุเกิดจาก นี่นะครับ สาเหตุเกิดจากแผ่น มันจะเป็นแผ่น คล้ายๆแผ่นไดอะแฟมนะครับ เป็นแผ่นกันลมไหลย้อนกลับนะครับ ก็คือ อะไหล่มันหายากนะครับ ถ้าจะซื้อ ราคาประมาณร้อยกว่าบาท ต้องมาถอด ทีนี้ปัญหาตัวนี้มันระบบมันไม่มาตรฐานเท่าไหร่ มาตรฐานสำหรับปั๊มลมใหญ่นะครับผม แต่ผมก็เลยสั่งของจาก Lazada มาใส่นะครับผม ก็ถือว่า โอเคแล้วครับผม นี่นะครับผม เป็น อันนี้ผมซื้อปั๊มลมของมือสองมานะครับ มา ปรากฏว่า ปั๊มปุ๊บ แรงดันลมของบาร์ ไม่ถึง 4 บาร์นะครับ มันก็ ทำการเก็บลมไม่ได้ครับ ใช้แป๊บเดียวก็ลมหมด ผมก็เลยสั่งจาก Lazada นะครับนี่ครับมาใส่ ถ้าใครมีปัญหา ลมรั่วหรือ คล้ายๆผมก็ลองซื้อมาเปลี่ยนครับ ตอนนี้ก็ผลปรากฏว่าใช้ดีแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะประกอบไว้เหมือนเดิมนะครับผม ครับผมก็ ส่วนวิธีขั้นตอน หลายๆท่านผมคิดว่าน่าจะรู้แล้วนะครับ แต่ ถ้าซื้อมาเดี๋ยวระบบงานมันจะบอกเองนะครับผม ครับผมสวัสดีครับ